ที่นี่มาแล่เรื่องของการยกระดับผู้ประกอบการให้ได้รับมาตรฐานกันบ้างนะคะ ซึ่งสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสงขลาค่ะสัมมนาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ภาคการโรงแรมแล้วก็ร้านกาแฟในพื้นที่ เพื่อจะยกระดับสู่มาตรฐานมอก.S ค่ะ ที่โรงแรมนิวซีซันสแควร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสงขลาได้จัดงานสัมมนายกระดับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ด้านงานบริการด้วยมาตรฐานอุตสาหกรรม S หรือมอก.S เพื่อเป็นการสนับสนุนผู้ประกอบการธุรกิจอุตสาหกรรมด้านงานบริการในจังหวัดสงขลาให้มีมาตรฐานสร้างคุณภาพด้านงานบริการแบบครบถ้วน โดยการสัมมนาในครั้งนี้นะคะมีนางจันจิราบางเซนอุตสาหกรรมจังหวัดสงขลาเป็นผู้กล่าวเปิดงาน แล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวถึงเรื่องของจุดประสงค์ของการจัดสัมมนาว่า การดำเนินการโครงการนี้เป็นการยกระดับผู้ประกอบการธุรกิจขนาดเล็กให้มีมาตรฐานตามหลักของมอก.S โดยมุ่งไปที่งานบริการ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีผู้ประกอบการได้รับรองมาตรฐานไปแล้วมากกว่า สามสิบ รายค่ะ
โดยอุตสาหกรรมจังหวัดสงขลานะครับก็ได้มีการวางกลุ่มเป้าหมายหลักผู้ร่วมสัมมนาเป็นกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั้งในส่วนของธุรกิจโรงแรมร้านอาหารและก็เครื่องดื่มเนื่องจากว่าในจังหวัดสงขลามีธุรกิจประเภทนี้เกิดขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะร้านกาแฟหรือว่าคาเฟ่ซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจที่ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติด้วยนะครับ
มีกำหนดไว้แล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสอง สองร้อยสามสิบสอง มาตรฐานนะคะหนึ่งในนั้นก็มีเรื่องของ อ่าการท่องเที่ยวที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวก็คือเรื่องของที่พัก แล้วก็ ธุรกิจร้านคาเฟ่ที่บริการที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวนะคะวันนี้ทางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเห็นว่าทางจังหวัดสงขลาก็มีเรื่องนโยบายหรือว่ามีภาคการท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะที่หาดใหญ่และมีที่พักมีร้านคาเฟ่จำนวนมากซึ่งปัจจุบันร้านคาเฟ่เนี่ยก็เป็นที่นิยมของของผู้บริโภคในการที่จะเข้ามาเช็คอินเข้ามา ใช้บริการเป็น รอ ถ้ามีมาตรฐานที่ทำให้ผู้ใช้บริการยอมรับเนี่ยก็จะทำให้ธุรกิจเนี่ยมีความ มั่นคงมั่นใจในการที่จะให้บริการกับ นักนักท่องเที่ยวหรือผู้ใช้บริการมากยิ่งขึ้นนะคะเราก็เลยวันนี้เราก็เลยมาเน้นในเรื่องของกลุ่มที่เกี่ยวเนื่องกับท่องเที่ยวก็คือเรื่องของที่พักรีสอร์ทคาเฟ่นะคะในในจังหวัดสงขลาค่ะ อกอเอสจะเน้นเรื่องของขั้นตอนของบริการจะมีขั้นตอนว่าเริ่มต้นเข้าไปจะต้องจะต้องมีอะไรมีสถานที่สะอาดคือต้องดูในภาพรวมทั้งหมดตั้งแต่ขั้นตอนการบริการเลยจนถึงความสะอาดของของร้าน ปีงบประมาณที่แล้ว ตอนนี้ก็ได้มาประมาณ สามถึงสี่สิบ รายแล้วที่ได้รับการรับรองนะคะ ปีนี้เราก็จะมีเพิ่มขึ้นได้รับงบประมาณในเรื่องของการให้ความรู้นะคะ แล้วก็มีเป้าหมายให้ผู้ประกอบการเข้ามาขอโดยไม่จำกัดเลยนะคะ เพราะทาง
การบริการเปลี่ยนแบตเตอรี่
งานมีการจัดพิธีมอบป้ายอุตสาหกรรม S ให้กับผู้ประกอบการในจังหวัดสงขลาที่ผ่านการรับรองมาตรฐานจำนวน สามสิบสี่ คำขอ โดยหนึ่งในนั้นค่ะก็คือกลุ่มธุรกิจ Signature Group ที่ได้การรับรองมาตรฐานทั้งหมด สาม องค์กรทั้งในส่วนของที่พักและก็ร้านอาหาร โดยเพื่อว่าส่วนสำคัญที่ทำให้ธุรกิจผ่านมาตรฐานมอก.S ได้นั่นก็คือ การให้ความสำคัญกับบุคลากร ซึ่งพัฒนาให้มีคุณภาพในการช่วยส่งเสริม ให้เกิดการบริการที่ดีแก่ลูกค้า แล้วก็ผู้ใช้บริการตรงกับมาตรฐานค่ะ
งานบริการนะคะมาตรฐานต่างๆที่เกี่ยวกับงานบริการทางหน่วยงานทางองค์กรเองอะค่ะเล็งเห็นความสำคัญของทุกๆมาตรการนะคะพอได้มีโอกาสนะคะเรื่องของมอก.S เนี่ยก็รีบยื่นเลยค่ะว่าโอเคเรามีโปรไฟล์ที่เหมาะสมไหมนะคะสิ่งที่เราเตรียมมาเนี่ยเข้ากับเงื่อนไขของทางมาตรฐานหรือเปล่าเนี่ยค่ะก็เลยทำการยื่นขอมาตรการนี้ค่ะ มาตรฐานจริงๆแล้วเนี่ยในทุกมาตรฐานมันจะมีความยากง่ายที่แตกต่างกันค่ะในส่วนของมาตรฐานมอก.S เนี่ยก็คือความยากเรื่องของกระบวนการภายในค่ะที่บางครั้งเนี่ยเรางานบริการด้านหน้าจะมองไม่เห็นด้านหลังนั่นก็คือเรื่องของการพัฒนาบุคลากรนะคะงาน เอช อาร์ งานบุคคลเป็นส่วนสำคัญมากค่ะในสำหรับของการยื่นมอก.S นะคะเรื่องของจ็อบงานของพนักงานแต่ละคนนะคะการเทรนพนักงาน